Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคม ให้กับอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนนะว่าอดีตของชาวราศีกุมภ์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะก็เป็นไพ่แปดเหรียญ The Sun ห้าถ้วย หกไม้แล้วก็ต่อมาด้วยหนึ่งไม้นั่นเองนะ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกุมภ์ได้ไพ่แปดเหรียญนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งคนหนึ่งนะคะในการทำมาหากินในการมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะหรือจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนั้นไปถึงจุดที่ตัวเองได้คาดหวังไว้นะคะ ชาวราศีกุมภ์อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะว่าจะทำอะไรแล้วก็จะทำให้สำเร็จแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอยู่พอสมควรด้วยความที่มีดาวราหูนั้นเป็นดาวประจำตัวด้วยนั่นเองนะ และสำหรับในเรื่องความรักในอดีตนะคุณเขาเรียกว่าไม่โฟกัสเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าคุณโฟกัสอันดับหนึ่งก็คือการทำมาหากินการสร้างเนื้อสร้างตัวอยากเห็นตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะจึงเห็นชาวราศีกุมภ์นั้นมีมากกว่าหนึ่งงานอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็มีงานอดิเรกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ นะอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ขยันขันแข็งแต่บทที่จะขี้เกียจก็ขี้เกียจเหมือนกันนะแล้วแต่อารมณ์อะนะคะเพราะว่าเป็นชาวธาตุลมด้วยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เดอะซัน อดีตของชาวราศีกุมภ์นั้นนะคุณอาจจะเคยคบกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะคนที่ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้เขาคนนี้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวชาวราศีกุมภ์เองที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีซิกเซนส์หรือเขาเรียกว่าเป็นในทำนองของนักทำนายดวงดูดวง ออชอบในเรื่องโหราศาสตร์อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันทำให้ชาวราศีกุมนั้นกว้างขวางผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตานะคะก็ได้เช่นเดียวกันแต่เวลาอยู่กับแฟนหรือว่าคนรักในช่วงอดีตนั้นชาวราศีกุมจะทำตัวเป็นคนขี้อ้อนนะคะพูดจาอ่อนหวานอ้อนเก่งนะคะทำตัวเหมือนเป็นเด็กๆนะชาวราศีกุมหลายคนในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะไม่อยากจะแก่ถึงแม้ตัวเลขหรืออายุตัวเองนั้นจะเท่าไหร่ก็ตามนะอยากทำตัวเป็นเด็กอยากทำตัวแบบ ลดอายุมานิดนึงนะคะทำให้ชาวราศีกุมนั้นรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าชาวราศีกุมนั้นชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่าต่อมาก็จะเป็นไพ่ห้าถ้วย ในกรณีนี้ในช่วงอดีตต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้น เสียดายเสียใจนะคะกับความรักที่มันจบลงนะมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วเนาะ แสดงว่าอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่รักหรือแฟนเก่าของชาวราศีกุมก็ได้ที่รู้สึกเสียดายเสียใจจังเลยกับความรักของเราที่ใช้เวลามานานแต่มันก็พังลงแต่มันก็จบลงนะอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ตัวช้าว่าตัวเองนั้นไม่ควรปล่อยปละละเลยอีกฝ่ายหนึ่งตัวเองนั้นควรที่จะรักดูแลใจใส่อีกฝ่ายหนึ่งให้มากกว่านี้นะ แต่ก็นึกขึ้นได้ก็ต่อเมื่อไม่มีเขาอยู่แล้วนั่นเองนะคะอืม บางคนเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันนะคะหรือต่างประเทศกันไปเลยนะบางทีทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็งอนกันไม่คุยกันแล้วทีนี้ยิ่งระยะทางยิ่งไกลยิ่งเวลาแตกต่างกันโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หกไม้ ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่รักคู่กรณีของชาวราศีกุมก็ได้ที่เป็นคนที่ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาเขาอาจจะรับราชการนะเขาไม่ได้รวยไม่ได้อู้ฟู่ไม่ได้อะไรมากมายนักนะคะกับบุคคลคนคนนี้นะแต่เขาเป็นคนกว้างขวางผู้คนรู้จักเขามากมายนะ ถือว่าเขาอาจจะทำงานรับราชการทำงานเพื่อสังคมทำงานเพื่อประโยชน์แก่สังคมทำงานเพื่อประชาชนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืมแต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วแหละนะคะ นะแต่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคนรักเก่าคนนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าเขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหน้าที่การงานเขาค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ โอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Wands ใบอดีตใบสุดท้ายของชาวราศีกุมนั่นเอง หนึ่งไม้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเลยนะเป็นความรู้สึกของคนที่ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆได้มีประสบการณ์ในชีวิตอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย โดยที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ มีคนจะหยิบยื่นโอกาสนั้นๆมาให้กับชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณลองทำงานนี้ดูไหมคุณลองทำนี้สิดูสิฉันจะสนับสนุนคุณอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนว่าชาวราศีกุมอยากจะทำอะไรแล้วก็มีการไปปรึกษาคนคนนั้นแล้วเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็สนับสนุนเป็น backup ที่ดีให้กับชาวราศีกุมก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้ในเรื่องการทำงานนะ ส่วนในเรื่องความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายแล้วก็เป็นคนขี้เหงาในบางครั้งนะ จึงคุณจึงเอ่ออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอยากจะเขาเรียกว่าอะไร หาความตื่นเต้นให้กับชีวิตนะไปเริ่มต้นงานใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะคะคนราศีกุมไม่ใช่คนเจ้าชู้นะแต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากทุกคนที่เห็นชาวราศีกุมดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะนะแล้วก็เพศตรงข้ามให้ความสนับสนุนคอยเขาเรียกว่าคอยเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคนี่ก็คือเป็นไพ่ในอดีต ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนั่นเองนะคะ โอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุม ไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะ ใบแรก อัศวินถือถ้วย เด็กถือดาบ เด็กถือไม้ เก้าเหรียญและก็ต่อมาด้วย The Hermit นั่นเองนะ ไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมนั้นได้ไพ่ Knight of Cup นั่นหมายความว่าใครที่โสดใครที่อยากตามหาคู่หรือว่าจะมีรักแท้สักทีไหมอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะในช่วงปัจจุบันนี้ว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาจีบเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะหรือเจอกันด้วยการบังเอิญคุณเดินทางไกลแล้วคุณไปเจอกับคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปเลยก็ได้นะในกรณีนี้นั่นเองนะ แล้วความรักนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะกับคนคนนี้เขาไม่ชอบความหวือหวาไม่ชอบความเร่งรีบเร่งรัดอะไรมากมายนักนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆของเขาแต่เขาเป็นคนแต่งตัวดีนะนะคะ โอเคต่อมา Page of Wands ในปัจจุบันของชาวราศีกุม ใครที่อายุน้อยมากกว่ากันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนนั้นมักจะเป็นคนดื้อเงียบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ โดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วย นะ แล้วก็ คนที่อายุน้อยกว่ากันในช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันน่าเบื่อมันอะไรหาเรื่องตื่นเต้นทำดีกว่าอะไรประมาณนี้ทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามใจตามอารมณ์ตัวเองประมาณนี้ด้วยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงการเอาแต่ใจตัวเองการดื้อการอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเชื่อฟังแฟนหรือว่าคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะถ้าแฟนหรือคนรักเตือนก็ควรที่จะฟังฟังเอาไว้บ้างนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Wands ใบนี้นะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุม อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่า ชาวราศีกุมนั้นนะคะกับคู่รักของคุณ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าใครอายุน้อยกว่ากัน คนนั้นจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัย ถึงแม้จะอายุน้อยกว่าตาม ก็ตามนะคะ แต่ว่า มีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันด้วยซ้ำไปในกรณีนี้นะ เพราะว่าอาจารย์เห็นว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เด็ก แล้วก็รู้ว่าโลกนี้มันมีอะไรได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย ทั้งๆที่เพื่อนวัยเดียวกันก็มีแต่เรียน แล้วก็กลับบ้านอะไรประมาณนี้นะคะนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่เก้าเหรียญ ในปัจจุบันไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าผู้หญิงชาวราศีกุมนั้นแพงมาก คุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง คุณรักแล้วก็เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ จากในอดีตนั้นคุณอาจจะเอาอกเอาใจตัวติดกันกับแฟนเหมือนปาท่องโก๋อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในช่วงปัจจุบันคุณได้เริ่มเรียนรู้ ได้ทำตัวเป็นคนนิ่งๆ คนแบบ เขาเรียกว่าไม่ตามแล้วนะคะ ฉันจะเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆก็ดูเลอค่านะ ผู้หญิงชาวราศีกุมจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามในเรื่องนี้มากๆนะคะ คุณ คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ ไปเที่ยวดูหนังฟังเพลง หรือทำอะไรด้วยตนเองมีความสุขกับเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย คุณไม่ได้โฟกัสกับในเรื่องของความรักมากนักไงนะคะ คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง คุณจึงเป็นคนที่ดู โอ้โห ผู้หญิงคนนี้น่าเข้าหาจังเลย ดูมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจนะคะ นะ นี่แหละนะคะ ทำให้ดูเป็นคนที่มีค่าแล้วก็เลอค่าขึ้นเยอะเลยนะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ที่คุณนั้นมองเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็กลับมารักตัวเอง แล้วก็ผู้คนมากมายนั้นกลับมารักคุณแล้วก็สนใจคุณมากขึ้นแล้วแหละนะคะ ในช่วงนี้ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกุมนะ ผู้ชายชาวราศีกุมจะมองหาผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง และเธอสามารถดูแลตัวเองได้มีความสุขได้ด้วยตนเองไม่ได้พึ่งพาคุณมากจนเกินไปหรืออะไรประมาณนี้พูดง่ายๆว่าเธอ independent by herself นั่นเองนะคะก็พึ่งพาตัวเองได้นั่นแหละนะคะคุณไม่อยู่เธอก็สามารถไปกินข้าวไปช้อปปิ้งไปซื้อของอะไรเองได้อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ประมาณนี้ลดการพึ่งพากันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hermit ในช่วงปัจจุบันความรักของชาวราศีกุมนั้นนาบางคนอาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีกันอยู่หรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก รักสันโดษนะแล้วก็ไม่ชอบที่จะเข้าสังคมเข้าสังคมทีไรรู้สึกว่าโอ้ทำตัวทำตัวเองไม่ถูกนะทำตัวไม่ถูกจะพูดจะทำอะไรนะดูติดติดขัดขัดไปหมดนะและก็เป็นคนที่ฝักใฝ่ในการที่อยู่ตามธรรมชาติอยู่ตามที่สงบ เงียบร่มเย็นอะไรประมาณนี้บางคนนะ โลกใบนี้ช่างวุ่นวายเหลือเกินนะไปออกบวชไปปฏิบัติธรรมอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีเช่นเดียวกันหรือมีการวางแผนว่าจะอยากไปปฏิบัติธรรม หรือไปบำเพ็ญ วิปัสสนาหรืออะไรประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะคือแบบ อยากหลีกหนีโลกนี้ที่มันวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคต่อมาก็คือปัจจุบัน ที่ชาวราศีกุมคบอยู่ก็จะมีชาวธาตุน้ำชาวธาตุไฟชาวธาตุลมแล้วก็มีชาวธาตุดินแล้วก็ราศีกันด้วย ต่อมาขอดูไพ่ในอนาคตให้กับชาวราศีกุมหรือว่าในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรก ห้าไม้ เด็กถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ จัสติกแล้วก็ต่อมาด้วยหนึ่งดาบ ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีกุมนั้นบอกให้รู้ว่าในเรื่องของการทำงานนะค่อนข้างที่จะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงาน บางทีความคิดเห็นคุณกับความคิดเห็นเขาเหล่านั้นอาจจะไม่ตรงกันนะมีอะไรก็ปรึกษาพูดคุยกันหาตรงกลางนะเดินทางสายกลางดีกว่านะคะมีอะไรก็ปรึกษากันพูดคุยกันลดการปะทะหรือทะเลาะกันลงไปได้นะคะ และระวังในเรื่องของการขัดแย้งนะคะทะเลาะกันกับแฟนหรือว่าทะเลาะกันกับคนที่แบบ ที่มายุยงทำให้คุณสองคนนั้นแตกคอกันอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะอย่าหูเบาหรือเชื่อใคร โดยที่คุณไม่รู้ด้วยตนเองหรือไม่มีหลักฐานอะไรประมาณนี้นะคะ นะต้องมีหลักฐานคุณถึงจะเชื่อได้อะไรประมาณนี้จะช่วยทำให้คุณนั้น เลิกการทะเลาะกันเลิกการแบบ มีคนมายุยงมีคนมาใส่สีมีคนมาใส่ไข่ทำให้คุณสองคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อย่าหูเบาก็แล้วกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Pentacles ใบนี้ เป็นการบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นะคะจะมีการมาขอโอกาสกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่กรณีของชาวราศีกุมก็ได้นะคะรู้แล้วว่าเธอเหมือนเป็นโลกทั้งใบของฉันรู้แล้วว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีค่าเป็นสิ่งที่มีค่านะคะที่ฉันไม่สามารถที่จะสูญเสียไปได้ฉันจึงกลับมาขอโอกาสจากเธอหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นการอ้อนวอนเป็นการง้อเป็นการขอคืนดีกันอะไรเงี้ยอันนี้คุณจะรู้สึกได้เองว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะง้อเพื่อที่จะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ และสำหรับชาวราศีกุมคนใดที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วลูกของคุณนะเป็นอภิชาตบุตร นะคะเป็นอภิชาติเป็นอะไรก็แล้วแต่บุตรหญิงบุตรชายที่แบบรู้จักคุณค่าของเงินมากๆแล้วเขาเป็นคนที่อยากจะหาเงินแล้วก็อยากรู้วิธีการที่จะได้เงินมานั้นมันยากแค่ไหนนะอันนี้คือถือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีกุมนั้นจะได้สอนลูกว่าให้เห็นคุณค่าของเงินนะเงินแต่ละบาทแต่ละ สตางค์นั้นกว่าจะหามาได้มันเหนื่อยแค่ไหนนั่นเอง สอนให้เขารู้คุณค่าของเงินตั้งแต่ยังเด็กก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นลูกที่กตัญญูคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะ ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงอนาคตนะ ก็จะประมาณว่าคุณเป็นคนที่รู้จักการลงทุน รู้จักการอดออมรู้จักการเก็บเงินมากยิ่งขึ้นนะตั้งแต่ดาวเสาร์ย้ายเนี่ยนะคะชาวราศีกุมรู้สึกว่าเปลี่ยนนิสัยจากแต่ก่อนอาจจะฟุ่มเฟือยจะอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินไม่ยั้งมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอดาวเสาร์ย้ายเข้าปุ๊บ ชาวราศีกุมนั้นนะคะ เป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายเป็นคนที่รู้จักประหยัดอบออมมากยิ่งขึ้นทำให้คุณมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะและคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ารสนิยมดี ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองหรือซื้อของแพงๆไปเลยซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้อหลายครั้งนะคะอันนี้คือเป็นความคิดของชาวราศีกุมโดยเฉพาะผู้หญิงนะและผู้หญิงชาวราศีกุมคนใดที่โสดอยู่นะ ใครก็ตามที่เข้ามาส่องเข้ามาดูผู้หญิงชาวราศีกุมคิดยังไงนะคือเธอจะมองหาคนที่ มีฐานะ มี การงานที่ดีนะคะสามารถดูแลเธอได้ เพราะว่านะคะความรักสมัยนี้มันกินไม่ได้นะคะถ้าไม่มีเงินก็ต้องทะเลาะกันนะคะนี่เป็นเรื่องที่แบบเรื่องจริงเลยนะนะคะแล้วก็ คุณคิดว่า เออถ้ามีเงินถ้ามีเกียรติมีฐานะเท่ากันมันก็น่าจะเป็นการเงินต่อเงินมากยิ่งขึ้นนะนะต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีกุมนั่นเองนะ ผู้ชายชาวราศีกุมส่วนมากนะคะก็จะมีการเขาเรียกว่า เพศหญิงอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นภรรยาอาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้ที่คอยเป็น backup หรือคอยเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องกำลังใจสนับสนุนในเรื่องการเงินให้กับคุณ นะคะก็ถือว่า เขาเรียกว่ามี ผู้ที่คอยอุปถัมภ์ผู้ชายชาวราศีกุมอยู่ที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะแล้วอีกกรณีหนึ่งผู้ชายชาวราศีกุมอาจจะให้เพศหญิงนี่แหละ นะคะในการที่จะเก็บเงินนะคะ หรือช่วยคุณเก็บเงินถือเงินไว้ให้นะให้เธอนั้นช่วยลงทุนช่วยเก็บช่วยออมช่วยใช้จ่ายจัดแจงภายในการใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Justice ไพ่ใบนี้ ก็บอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคม ชาวราศีกุมนั้น อาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีตุลหรือเคยคบกับชาวราศีตุลมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ เอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและก็เป็นคนที่ยุติธรรมนะแฟร์ๆแล้วก็ไม่ชอบให้คู่รักหรือคนรักของตัวเองมาเอาเปรียบตัวเอง นะคะทำอะไรลับหลังโดยที่ไม่บอกคุณแล้วคุณมารู้ทีหลังอะไรประมาณนี้มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากๆนะคะถ้าจับได้หรือรู้ด้วยตัวเองเนี่ยโหเศร้ามากเลยนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ตรงๆนะถูกก็ถูกผิดก็ผิดนะคะ อ่า ตัดสินไปตรงๆเลยนะคะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่อยู่พอสมควรนะ นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Swords ใบนี้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องการงานโดยเฉพาะแต่ว่าอาจารย์อ่านในเรื่องความรัก นั่นหมายความว่านะ เอ่อในเรื่องของชาวราศีกุมคนใดที่มีแผนว่าจะอยากจะย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะหรืออยากจะย้ายถิ่นฐานไปตามสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างประเทศแล้วได้มีโอกาสทำงานที่ต่างประเทศก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะสำหรับไพ่ใบนี้ ไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะนะ บางครั้งในช่วงเริ่มแรกอาจจะมีการปรับตัวบ้างในเรื่องอาหารการกินในเรื่องของภาษาในเรื่องของสภาพอากาศถ้าคุณสามารถปรับตัวได้เร็วเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งใช้ชีวิตได้มีความสุขได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะ ความรักไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นการที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองแน่วแน่นะ ไม่ย่อท้อไม่ปฏิเสธต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นอุปสรรคเหรอปัญหาเหรอเข้ามาเลยฉันไม่กลัวนะชาวราศีกุมมีความนักเลงอยู่ตรงนี้มีความนักเลงมีใจนักสู้นะเข้ามาเลยปัญหาเหรอหรือว่าอะไรเข้ามาแล้วฉันจะพร้อมที่จะรับมืออะไรประมาณนี้ฉันไม่กลัวหรอกนะถ้าเรายิ่งกลัวปัญหาปัญหานั้นก็จะยิ่งถาโถมนะคะจำไว้นะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในช่วงอนาคตนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจ กับชาวธาตุไฟธาตุดินราศีตุลราศีธาตุลม เรามาดูที่ไพ่สรุปให้กับชาวราศีกุมนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม อัศวินถือเหรียญ ห้าถ้วยแล้วก็ต่อเดอะหายเป็นเซต สำหรับไพ่ Knight of Pentacles นะคะใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นไพ่สรุปที่ บอกให้รู้ว่าในความรักครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรักมีเท่าไหร่ให้ไปหมดเท่านั้นเทหมดหน้าตักเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเสียใจก็เสียใจหนักเหมือนกันนะ เป็นการที่เขาเรียกว่าเหมือนความรักมีการลงทุนอยู่ในนั้นด้วยนะเราจะสังเกตง่ายๆว่าใครรักเราเขาก็จะลงทุนกับเรานะลงทุนอาจจะลงทุนด้วยเวลาลงทุนด้วยความรักลงทุนด้วยความดูแลเอาใจใส่ก็ได้เช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ห้าถ้วย ไพ่สรุปใบนี้บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือในอนาคตนั้นมีการเดิน จากไปแล้วอีกคนนึงรู้สึกว่าเออเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าคนคนนี้สำคัญนะอะไรประมาณนี้จึงรู้สึกเสียดายเสียใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะรู้ว่ารักรู้ว่าแคร์รู้ว่า คนคนนี้มีค่าก็ต่อเมื่อสูญเสียเขาไปแล้วหรือกำลังจะสูญเสียเขาไปแล้วก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่สรุปในอนาคตนั่นเองนะคะ นะถ้าในช่วงนี้ใครที่ดีกับคุณใครที่รักคุณคุณก็ควรที่จะดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำเดือนมีนาคมนะหรือราศีมีนนั่นแหละนะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมนะอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายนะคะช่วงนี้ ถ้าอยู่ในช่วงของเสียใจเพิ่งอกหักเพิ่งโสดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แนะนำว่าไม่ควรที่จะมีความรักเร็วหรือมีความรักเพื่อที่จะหาใครมาดามใจนะอันนี้คือไม่แนะนำเลยเพราะว่าคุณอยู่ในช่วงของอารมณ์อ่อนไหวง่ายอาจจะไปเผลอคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วแล้วคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยก็ได้นะถือว่าเป็นไพ่เตือนเลยนะและต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกุมไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปที่บอกให้รู้ว่าจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นนะคุณไปคบกับใครโดยเขาคนนั้นมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือใครคนนั้นมาคบกับคุณทั้งๆที่คุณมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าก็ได้เช่นเดียวกันเกินเกิดเป็นรักซ้อนกันเกิดขึ้นเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้เป็นรักที่รู้กันแค่สองคนคุณกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่สรุปให้กับชาวราศีกุม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ